ครับในเรื่องของกราวสายดินนะครับที่เราพูดถึง นะครับว่ามันมีความจำเป็นมีความสำคัญ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะ ตู้ไฟต่างๆอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆตึกอาคารต่างๆที่สร้าง เป็นตึกเก่าหลายปีก็ต้องระมัดระวังต้องดูนะครับว่ามันมีระบบสายไฟที่ครบสมบูรณ์ถูกต้องไหมมีความปลอดภัยที่เพียงพอไหมที่เราใช้งานในสถานที่ทำงานหรือว่าในบ้านเรือนในอาคารของเราแล้วแต่นะครับผมจะพาไปดูสายไฟที่จำเป็นต้องตอกแท่งกราวนะครับก็คือ เส้นเขียวแถบเหลืองที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ ลักษณะนี้ในตู้นะครับ ตู้ตัวนี้ก็เป็นตู้ควบคุมไฟฟ้านะครับ จะจะมีเมนไฟเข้าเรียกว่า incoming แล้วก็ outgoing เมนไฟออกเป็นไฟสามเฟสนะครับแล้วก็จ่ายแยกลงไปเป็นโซนโซนโซนที่หนึ่งนะควบคุมด้วยเบเกอร์ตัวที่หนึ่งโซนหนึ่งโซนสองโซนสามโซนสี่โซนห้าควบคุมทั้งอาคารห้าโซนนะครับโดยระบบ ตู้ควบคุมใบนี้นะครับทีนี้เราจุดสำคัญที่เราจะไปสังเกตที่เราจะไปเน้นให้ได้รู้ดูวันนี้ก็คือกราวมันมีสองจุดนะครับกราวเขาเรียกกราวแรกเขาเรียกว่ากราวดินคือสีเขียวแถบเหลืองตัวนี้ที่ผมเน้นอยากให้เราติดตามดูว่า มันทำงานอย่างไรต่ออย่างไรต่อดินยังไงและกราวที่สองก็คือกราวสีน้ำเงินตัวนี้นะก็คือตัว N เนี่ย N สีน้ำเงินใช่ไหมตัวนี้เป็นกราว common กราวร่วมของตัว transformer ที่จะส่งเข้ามาในระบบตู้ตัวนี้นะกาวตัวที่พูดคือคือเอาเอา earth กาวดินก็คือตัว G ตัวนี้นะฮะเราสังเกตว่าสายที่มันจ้ำต่อนะครับถ้าเวลาเราตอกแท่งกราวสายดินข้างนอกตึกอาคารนะก็ไล่ตามเส้นตัวนี้เลยนะครับก็คือเส้นสีเขียว แถบเหลืองไล่มานะครับออกมานี่นะฮะแล้วมันไปไหนต่อนะลงมา แล้วก็ไล่ลงมาลงมาลงมาเนี่ยมานี้ก็จะต่อลงไปยังยังอาคารนะครับด้านล่างของอาคารด้านนอกอาคารนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นกราวดินที่เราต้องต่อแล้วก็ต้องมีนะครับถ้าตู้ไฟเก่าๆมันไม่มีหลายที่แล้วผมไปดูเช็คตรวจสอบมาก็หลายแห่งบางแห่งสร้างตั้งแต่ปีก่อนรัตนโกสินทร์ก็มีอย่างโรงเรียนเก่าๆหรือว่าสถานที่ราชการหรือหน่วยงานไหนที่ว่าสร้างหลาย ร้อยปีมาก็มีนะบางโรงเรียนถึงสองร้อยปีก็มีนะครับ สายพวกนี้จะไม่มีเลยในตู้ฉะนั้นอันตรายมากคือช่างรุ่นเก่าๆเขาจะไม่ได้วางระบบตัวนี้ไว้แล้วก็มาตรฐานก็ไม่ได้บังคับไว้นะครับ ก็มีบ้างไม่มีบ้างแต่สิ่งสำคัญคือเราอยู่ในยุคนี้สมัยนี้เราต้องมาดูมารับผิดชอบมาทำงานต่อรับช่วงต่อเราต้องตรวจสอบและดูว่าระบบต่างๆในนี้มันมีครบสมบูรณ์ไหมถ้าอะไรไม่มีไม่ปลอดภัยเราต้องเร่งดำเนินการทำทันทีเพื่อความปลอดภัยนะครับของบุคลากรของบุคคลของลูกน้องของเราเพื่อนร่วมงานคนที่อยู่อาศัยที่ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้เพราะมันมีความจำเป็นและมีความสำคัญนะครับแค่นี้เราก็จะมีความปลอดภัย ในชีวิตประจำวันในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะครับ